แปด บุคคลที่มีโอกาสสูงจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเพื่อพิชิตวันพีช สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับผมจะนำเสนอ แปด บุคคลที่มีโอกาสสูงจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับและจะเอาเพียงแค่กัปตันเรือเท่านั้นนะครับเพราะหากเอามาทุกคนเนี่ยมันคงจะเยอะเกินไปโอเคครับเพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยคนแรกหนุ่มวัยกลางคนอย่างมาเชลดีทีหรือในนามของหนวดดำนะครับชายผู้ที่ฟันไม่ค่อยจะครบซี่สักเท่าไหร่นะครับแต่เขานะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีจุดมุ่งหมายเสียเหลือเกินนะครับในการที่จะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลให้ได้ไม่ว่าการที่เขานะครับจะแย่งชิงพลังผลปีศาจมาเพื่อต้องการจะแข็งแกร่งให้มากที่สุดเลยนะครับไหนจะเป็นกำลังคนของเขาที่เขาเสริมขึ้นมาแน่นอนแหละว่าหากจะพูดว่าใครนะครับเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งเลยของลูฟี่นะครับในการแย่งชิงนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชและไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลด้วยแล้วก็นะครับหนวดดำเนี่ยมันเต็งหนึ่งแน่นอนด้วยพลังความสามารถของเขาและก็ความรู้ของเขานะครับเกี่ยวกับหน้าประวัติศาสตร์ต่างๆหนวดดำนะครับก็คือเป็นเต็งหนึ่งแน่นอนในฝั่งโจรสลัดนะครับที่จะไปที่เกาะสุดท้ายอย่างแน่ๆมาต่อที่คนที่สองกันต่อเลยสำหรับทาฟังกาดีวอเตอร์ลอนะครับอีกหนึ่งพันธมิตรคนสำคัญของลูฟี่ถึงแม้ว่าลอตอนนี้นะครับเขาจะทำภารกิจของเขาที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ภารกิจของเขาจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการที่เขาจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลด้วยเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะเขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรดโพเนกีฟสีแดงนะครับที่จะสามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้และการที่เขานะครับเป็นหนึ่งในโจรสลัดนะครับยุคสมัยที่ชั่วร้ายแล้วก็เขานะครับก็ควรจะมุ่งหน้าหรือพุ่งเป้าตัวเองไปนะครับให้มันไกลมากกว่านี้ซึ่งการที่ว่าลอนั้นร่วมมือกับกลุ่มหมวกฟางนะครับในการจัดการไคโดมันเหมือนกับว่าเป็นผลตอบแทนและการของลอนะครับที่มอบให้กับกลุ่มหมวกฟางเป็นเพราะว่านะครับกลุ่มหมวกฟางเคยช่วยเขานะครับในการจัดการโดฟามิงโกซึ่งแน่นอนแล้วว่าหากจบนะครับในสงครามภาควาโนนี้แล้วทางด้านลอนะครับก็น่าจะแยกตัวออกไปนะครับจากกลุ่มหมวกฟางเพราะว่าได้ทำการนะครับก็คือหมดหนี้บุญคุณกันแล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำกันมานะครับก็น่าจะหมดหน้าตรงนี้และไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นลอนะครับในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลก็เป็นไปได้มาต่อที่คนที่สามกันต่อเลยนะครับสำหรับมังกี้ดีลูฟี่นะครับเมื่อกี้เราก็นินทาเขามาแล้วใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นก็พูดกันเลยดีกว่าสำหรับลูฟี่เนี่ยผมว่าไม่ต้องเดาก็ได้นะเพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับพระเอกของเรื่องอย่างลูฟี่นั้นก็ควรจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับและก็เป็นเป้าหมายสูงสุดของเขาด้วยในการที่เขาจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับการที่จะเป็นราชาโจรสลัดนั้นไม่สามารถแต่งตั้งตัวเองได้แต่เขาต้องไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับแล้วก็คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาแล้วก็คนทั่วโลกนะครับจะต้องนับถือว่าตัวของลูฟี่นั้นเป็นราชาโจรสลัดซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยลูฟี่นะครับเขาก็ปะทะกับเหล่าสี่จักรพรรดิอยู่แล้วก็มีนามนะครับหรือว่า เป็นชื่อเสียงของตัวเองนะครับในการเป็นจักรพรรดิคนที่ ห้า และเขานะครับก็สามารถรวบรวมนะครับโรดโพนิกีฟได้หลายอันแล้วด้วยนะครับคือตอนนี้มันใกล้มากๆแล้วนะครับที่ลูฟี่นั้นนะครับก็คือจะคว้าสมบัติล้ำค่านะครับอย่างวันพีชมาให้ได้ก็คือไปเกาะสุดท้ายลาฟเทลนั่นแหละซึ่งในหลังจากภาควาโนนี้ก็มีโอกาสสูงเลยนะครับที่จะเป็นลาฟเทลเลยก็เป็นไปได้เนื่องจากว่าอาจารย์โอดะในตอนนี้ก็พูดไปแล้วแหละครับว่าวันพีชนั้นนะครับน่าจะจบภายใน ห้า ปี เนื้อเรื่องนะครับจะดำเนินเร็วขึ้นนะครับจึงทำให้ในตัวของลูฟี่ก็เป็นตัวเต็งอาจจะเรียกตัวเต็งหรือเปล่าผมประกันเลยว่ามันก็คือเบอร์หนึ่งนี่แหละในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับก็โอเคงั้นเราไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่ามาต่อที่คนที่ สี่ กันต่อเลยสำหรับก็อดบาร์กี้ของเรานั่นเองนะครับอดีตเด็กฝึกหัดของเรือโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นะครับแน่นอนเลยว่าเขานะครับยังไม่ได้ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะแต่ว่าเขานะครับก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นตัวเทพทรูนะครับเชื่อเลยแหละครับว่าบาร์กี้เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรนะครับหากเขาจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่อาจารย์โอดารักมากๆเลยนะครับและเชื่อว่าแฟนๆวันพีซหลายคนก็ชื่นชอบตัวละครตัวนี้มากๆถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าบาร์กี้มันจะไปยังไงนะครับแต่อย่าลืมแล้วกันว่าเขาเคยเกือบไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้แล้วนะครับในสมัยยังเด็กๆหากเขานะครับจะสามารถมุ่งเป้าในการไปเกาะสุดท้ายลาฟเทลได้เนี่ยก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรบวกกับว่าเป็นตัวละครเทพทรูด้วยนะครับก็ไม่ควรจะละทิ้งตัวละครตัวนี้ไปและมาต่อที่คนที่ห้านะครับอย่างแชงคูดนั่นเองหนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับผู้รักอิสระในท้องทะเลนะครับโคตรอิสระเลยนะพี่แกอยากจะไปไหนก็ไปได้นะครับก็แน่นอนแหละว่าแชงคูดเนี่ยก็อยู่ในกรณีเดียวกับบากี้เลยนะครับแต่ว่าจะมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือเขาก็คือเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับและก็เราอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาสะสมรถเพนกีฟเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วนะครับแต่เป็นนั้นว่าเขาเคยเกือบไปเกาะสุดท้ายแล้วแต่ว่าต้องดูแลบากี้นะครับตอนที่ป่วยซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็ยังไม่ได้มีข้อมูลยืนยันนะครับว่าแชงค์เนี่ยสามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่แบบว่าคุณรู้ว่าจะไปอีกเกาะหนึ่งแต่สามารถไปได้เลยนะครับหากคุณนะครับไม่สามารถจะล็อกเป้าในการที่จะไปได้จึงทำให้นะครับแชงคูดเนี่ยถามว่าอนาคตจะเห็นเขาไปคนสุดท้ายอย่างลาฟเทลไหมมันมีโอกาสสูงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะต้องไปปะทะนะครับกับทางด้านหนวดดำก็เป็นไปได้นะครับอีกหนึ่งศัตรูคู่แค้นนะครับของทางด้านแชงคูดซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นดูแหละครับว่าชายผู้ที่เคยมอบหมวกฟางและยอมเสียแขนนะครับเพื่อรักษาชีวิตของลูฟี่นั้นจะสามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้จริงหรือเปล่ามาต่อที่ตัวละครที่หกนะครับอย่างไคโดสำหรับไคโดนั้นนะครับโอเคแหละถึงแม้เขาจะเป็นบอสนะครับในภาควาโนะก็ตามทีแต่ก็ไม่ได้มีอะไรยืนยันนะครับว่าทางด้านลูฟี่นั้นนะครับที่อาจจะชนะไคโดคือมันต้องชนะอยู่แล้วแหละถ้าจะผ่านภาคนี้ไปใช่ไหมแต่ว่าลูฟี่จะฆ่าไคโดหรือเปล่าหรือว่าไคโดจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับไม่แน่เหมือนกันลูฟี่นะครับอาจจะแค่ขับไล่ไคโดออกจากวาโนะก็เป็นไปได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแค่การไล่ไคโดนะครับออกจากวาโนะไปก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการที่ช่วยเหลือนะครับคนในประเทศวาโนะจึงทำให้นะครับหากจะตัดไคโดไปเนี่ยมันจะดูโหดร้ายกับเขาเกินไปหน่อยนะครับเพราะไคโดก็เคยประกาศแล้วแหละครับว่าเขาเนี่ยก็คือจะครอบครองนะครับอาวุธโบราณและจะร่วมมือกับแม่ใหญ่บิ๊กมัมนะครับในการที่จะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแล้วก็คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาเพื่อทำให้ทั้งโลกนะครับหวาดกลัวนะครับในความสามารถของเขาจึงทำให้ก็เลยไม่สามารถตัดทางด้านของไคโดออกไปได้ และมาต่อที่ตัวละครที่ เจ็ด ยูทัสคิดนะครับกัปตันผู้ไม่คิดอะไรเลยนะครับโดยเขาเนี่ยก็คือมาจากทะเลแถบเซาท์บลูและก็เป็นหนึ่งคนเลยนะครับที่มีค่าหัวสูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเบลีนะครับและเขาอ่ะก็เป็นคนหนึ่งเลยที่มีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับใน สิบเอ็ด super โนวาคือตอนแรกเนี่ยมาโดดเด่นกว่าลูฟี่อีกนะครับแต่เนื่องด้วยว่าลูฟี่ของเราเนี่ยเป็นพระเอกของเรื่องนะครับจึงทำให้หลายคนเนี่ยก็เลยไม่ได้จับจ้องที่ตัวของเขาโดยคิดนั้นนะครับเขาเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนเลยแหละครับอยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับแล้วก็อยากจะโค่นล้มสี่จักรพรรดิไม่ว่าจะเป็นการไปห้าวเป้งกับผมแดงแชงคูดนะครับจนเสียแขนไปและในปัจจุบันนี้นะครับพี่แกเนี่ยก็คือจะล้างแค้นไคโดอีกจึงทำให้นะครับทางด้านคิดนั้นหากจบจากภาคนี้ไปแล้วแล้วก็เป้าหมายของเขานะครับก็คงจะมุ่งหน้าไปนะครับเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแน่นอนและพวกเรานะครับก็คงจะได้เห็นแหละครับว่าทางด้านคิดนั้นนะครับมีความสามารถหรือมีประสิทธิภาพมากเพียงพอหรือไม่ในการไปเกาะสุดท้ายนะครับแล้วก็คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาให้ได้และมาที่ตัวละครสุดท้ายนะครับอย่างแม่ใหญ่บิ๊กมัมนั่นเองนะครับแน่นอนแหละว่าบิ๊กมัมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องการนะครับจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับโดยเธอเนี่ยก็สะสมโพนิกีฟมากมายเลยอีกทั้งเธอนะครับก็ร่วมมือกับไคโดนะครับและต้องการจะคว้าอาวุธโบราณด้วยเหมือนกับไคโดเพื่อครอบครองโลกใบนี้และหากเธอนั้นนะครับจะสามารถนะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลหรือคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซมาได้แล้วแล้วก็นะครับก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจึงไม่สามารถที่จะตัดนะครับทางด้านของแม่ใหญ่บิ๊กมัมออกไปได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ แปด บุคคลที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับมีบุคคลที่เพื่อนๆชื่นชอบหรือไม่นะครับเพจผมก็ใส่ไว้แล้วนะตอนต้นคลิปโอเคละกันหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆในการทำคลิปแบบนี้นะครับกำลังใจพวกนี้บอกเลยเลยครับว่าสำคัญมากๆเลยนะฝากไว้ด้วยละกันนะครับไม่ว่าจะติดตามทั้ง Facebook Fanpage หรือใน YouTube นะครับได้สองช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ